น้องโอ้งามของในหอยตุกเราอยู่พี่น้องงามคือเล่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย ต้องให้ผัวเลี้ยงลูกอยู่ในรถพี่น้องตัวนี้สูงนะสูงเท่าไหร่นี่
สูง133นี่แหละ
133แต่ว่าเพิ่นสิมีอายุแน่หน่อยนึงเนาะ
ลูกตัวที่สี่ในท้อง
บ่พ่อใดล่ะลูก
อันบ้านๆนี่แหละค่ะ
อ๋อบ้าน
ก็คุ้มฝูง
ครับอันนี้ลูกสาวเพิ่นลูกเพิ่นบ่นี่
ลูกชาย
ลูกชายเพิ่นโอ้แสดงว่าเพิ่นสิส่งลูกดีเด้เนาะ
ใกล้เพิ่นใกล้คลอดแล้วค่ะเพิ่นท้อง
ตัวนี้ใกล้คลอดแล้ว ครับ ของพ่อเบาเราพี่น้องเหลือเราขายดิบขายดี เหลือตัวเดียวพี่น้องตัวมื้อนี้มาว่าท่านเราขายไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่แหละนี่
ตัวนี้เงาของเราเด้เนาะ
ยาวอยู่เจ้าสูง
ขั้นบ่ตีว่ามีตู้เนาะ
แต่มันเป็นตู้กับมันตู้ขี้เดียดดอกตู้กาบิน
ครับงามอยู่งามอยู่งามอยู่
เขาเอิ้นตู้กาบินงามอยู่
เนื่องหนังมังสามันได้เลยเนาะพ่อเบาเนาะ
ครับได้อยู่
เงาความสูง130ได้บ่พ่อเบานี่
แม่น ได้
ได้เลยเนาะ
ได้
ลูกที่ใดเหรอฮึครับนี่
ก็จะประมาณลูกสาม
ลูกสอง ลูกสามเนาะลูกสองลูกสามเพิ่นมีทองบ่
ก็ ตอนนี้ก็บ่แน่ใจเพราะว่ามันคุยบ้านๆเนาะ
เซ็เลยลูกเพิ่นบัดนี้
บ่มี
บ่มีเนาะ
แม่เปียว
อ๋อแม่เปียวครับเอา
ครับ แม่เปียว
งามของเราอยู่พี่น้อง
นี่แหละ
ห้องไว้เท่าใดพอเบา
ห้องไว้43ต่อได้
43ต่อได้หมดมือ
เบิดมือ
เบอร์โทรศัพท์พอเบา
090
ครับ
192 2065
ครับ ครับหามันได้พอเบาเด้อ
ครับผมครับผม
อ่ะ บอกพี่น้องคนนี้ในห้อยหยังก่อเจ้า ไปยีเตียคือเก่า โอ้ยบ่เปลี่ยนชื่อเลยตัวนี้เนาะมีหยังอีกว่าเจ้า เดี๋ยวข้าเดียว อ๋อพอยีเตี้ยพี่น้องเรามาจากตัวเจ้ามือนี้
มาสามตัวครับ
เอาเพิ่นขึ้นก่อนเอา คือมีแต่ตัวงามของเจ้า
แม่นางสองตัวก็เถือกตัวหนึ่งครับ
แม่นางสองตัว
ครับก็เถือกตัวหนึ่ง
กล้วยถกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ในห้อยเตี้ยพี่น้องเอาเบอร์โทรศัพท์กัน
084
ครับ
084 3344328ครับ
ครับ มือนี้ได้คุ้ยมาสามตัวเอาตัวใดก่อนเอาตัวพี่ก่อนไป
เอาตัวนี้ก่อนครับ
ส่งสีตรงตึงงามๆนี่ละคุ้ยเจ้าเนาะ
ครับ
ในห้อยเตี้ยพี่น้อง ตัวนี้ก็สิว่างปีกว่า
ครับหน้าตาดี ดูดี
ปีกว่าแม่นางบ่ทันได้เสื่องหรอกหรือเสื่องหรอบ่หรือร้อยเสื่องกันหรอบ่
ยังครับ
สูง125 120 125ปีกว่าเนาะ
ครับ ครับ
แม่นางหน่อยพี่น้องผู้ใดงบหน่อยนี่ พอเบิ่งผู้แย่งเราอยู่ครับ
ห้อง 35,500
ตัวนี้ห้องไว้ 30,000
35,500
35,500
ครับราคาอยากต่อรองได้ครับ
35,500พี่น้องต่อรองได้หมดมือ
ครับผม
จนตัวสีขาย
ครับครับ
เนาะเอาโอเคผ่านไปตัวแรกพี่น้อง
ครับ
ตัวต่อมาตัวใดบ้านี่
ตัวแม่นะครับ
เอาแม่นี่เนาะ ถึงจะเป็นแม่นางน้อยแต่ก็งามอยู่เด้อควายเจ้านี่เนาะเจ้าอาบน้ำใส่สบู่ให้เพิ่นอยู่บ่
ครับ ครับ
โอ้ ในห้อยปกติพี่น้องเพิ่นสิบ่อาบน้ำในห้อยเตี้ยนี่เราอาบน้ำให้ถูสบู่ให้ความ
ครับ
โอ
ผู้ย่างดีนะครับ
้
สูงยาวหน้าตาดีครับหางลามดีครับ
ตัวนี้เงาเลยนะนี่เนาะหางเพิ่นเนาะ
ราคาครับ
เดี๋ยวให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน สูงตัวนี้งามนี่แหละตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวมันสิแค่2 ปีบ่
แมนครับ
ตาแต้มเอาจุกข้อมันดินหน่อยดู ตาแต้มจำข้อสองอ่องพี่น้องตัวนี้
ครับ
งามของเราที่ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่น้องไอเดีย
42,500
เท่าไหร่ก็
42,500
ตามเนื้อผ้าเนาะ42,000มี500แล้วเราพี่น้องเลย
ราคาอยากต่อรองได้ครับ
ต่อรองในมันมือคือเก่า
ครับผม
โอ้งามงามของน้องไอเตี้ยเอาอีกตัวนึงตัวผู้วันนี้
ครับ
เดี๋ยวละตัวผู้ ตัวนี้เนาะ ปักเทือกน้อย เทือกน้อยสูงเมตร 10ดีละพี่น้องนี่
เพื่อเนี่ยครับ
กล้วยเนื้อเนาะ
ครับ
น้อยไรเป็นไงเลยตัวเงิน
ราคา25,500
25,500
ครับราคาอยากต่อรองได้ครับ
โอ้เอาต่อรองในบนมือมันมาเด้อยังไงเดียวเจ้า
ครับผม ครับครับ
กล้วยพ่อยังเนาะ
พ่อกอบ
พ่อกอบบ้านทั้งใดพ่อกอบ
บ้านพัฒนาพร
อำเภอใดล่ะครับ
อำเภอโซ่เขานี่แหละครับบ้านตำบลหนองมันท่าอำเภอโซ่
อ๋อบ่ โอ้ส่วนทางหนองมันท่า
ครับผมอยู่ข้างอนามัย
เมือดเว้ย
ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ของเจ้า มีตัวเดียวนี่บ่หรือโคม
อยู่บ้านก็มีครับทั้งงัวทั้งควายมาเอามาตัวเดียวครับ
อยู่บ้านก็ ออกมาตัวเดียวตัวนี้ตัวเดียว
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็ลูกที่ใดละบ่นี่เนาะ
ฮะ
ลูกที่ใดละบ่นี่
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามมีทองมั้ง
เจ้าของเขาก็ว่ามีแต่ว่าเขาเป็นผู้ซื้อมาเขาก็บ่มั่นใจว่าที่รับประกันบ่ครับ
บ่ยืนยันเนาะ มันก็สิยากกันอีกเนาะ
แมนครับมันที่มีความเอาหลายความ
สูง 130ขายเท่าไหร่
สูง 130 45,000ครับ
45,000
ครับ
เบอร์โทรศัพท์
จำว่าได้เลยดิว่า
เออ
บ่ครับบ่ครับผมจำว่าได้อีหลีผมยอมรับ
ครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ แมนแมนแมน เออ มื้อนี้งัวควายมาหลายเด้อมื้อนี้เนาะ
ครับ
หมดแล้วมันจะไปซื้อเสื้อเลขตัวบัตร
บ่จื้อบ่จื้อบ่จื้อเลขที่สามตัวหันจื้อบัตรเลขตัวนี้บ่จื้อครับ
ตากอบ
ครับ
เบอร์นี้แล้วพี่น้อง062 984 6586ติดต่อได้ตลอดเนาะ
ครับผมครับผมครับผม
อยู่บ้านก็มี
มีครับอยู่บ้านสองสามโคมครับควายสองควายหนึ่งงัวสองครับ
ครับครับ ครับมันมาได้ทุกกับเด้อ
ครับผม
ให้พี่น้องมึงข้างไทยก่อน ก็เบิ่งพอแย่งอยู่
ผสมเบิ่มมาแล้วครับเขาเจ้าของเขาบอกกันแต่ว่า
จักสิติดบ่ติดบ่ฮู้
ใบ บ่มั่นใจ
ครับครับครับ อ่ะไปลูกหลานอ่ะ มื้อนี้ในห้อยตุก
ค่ะ
มีจักตัวลูก
สองคู่ค่ะ
สองโคมบ่หรือสองตัว
จ้า สองโคมค่ะ แม่ลูก
สองโคมเนาะตัวนี้กับโคมนี้กับโคมนี้เห็นบ่
แม่นค่ะ
เบิ่งโคมนี้พี่น้องโอ้งามของในห้อยตุกเราอยู่พี่น้องงามคือเล่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย เราให้ผัวเลี้ยงลูกอยู่ในรถพี่น้องตัวนี้สูงนะสูงเท่าไหร่นี่
สูง133นี่แหละ
133แต่ว่าเพิ่นสิมีอายุแน่หน่อยนึงเนาะ
ลูกตัวที่สี่ในท้อง
บ่พ่อใดล่ะลูก
อันบ้านๆเลยล่ะค่ะ
อ๋อบ้าน
พอคุ้มฝูง
ครับอันนี้ลูกสาวเพิ่นลูกเพิ่นบ่นี่ลูกชายเพิ่นโอ้แสดงว่าเพิ่นได้ส่งลูกดีเด้เนาะ
ใกล้เพิ่นใกล้คลอดแล้วค่ะเพิ่นท้อง
ตัวนี้ใกล้คลอดแล้วคืออันนี้คือบุบลงไปแล้วนี่หรือมันช่วงนี้บ่ ตัวนี้ยาว
จากอันเห็นตาอยู่บ้านว่าเพิ่นใกล้คลอดละ
ยาวอ่างไง ใกล้ออกแล้วเนาะพอกันบ้านเนาะ อันนี้ลูกชายเพิ่น อันนี้ก็อยู่วาง ต้อง10 เดือน
ประมาณนี้ล่ะ
เนาะ10 เดือนพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นควบในห้องไว้เท่าใดลูกหลานนี่
ห้อง69
69,000 โอ้
ค่ะต่อรองได้
ต่อรองไหนเบิดมือเนาะเบอร์โทรว่าท่านได้ให้เด้เนาะ
ค่ะ
ศูนย์ยังครับ
0624860458ค่ะ
สิซื้อสิขายกับเบอร์นี้เนาะ
ค่ะ
โอเคเอาเบิ่งอีกโคมต่อไป ตัวนี้ลูกเพิ่นบ่นี่
ลูกเห็นละ
อ๋อนี่ลูกเพิ่นนะพี่น้องสงสัยสิขาดน้ำเลี้ยง ขาดน้ำเลี้ยง ตัวนี้ ลูกได้แล้วคือนั่งนี่
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกเพิ่นมีท้องบ่
หนูก็บ่รู้คือกันค่ะชื่อเพิ่นมา
โอ้บ่แน่ใจเนาะ
บ่แน่
สูงก็จะวาง130เนาะ
ค่ะ
ห้องไว้เอาคมนี่ลูกตัว
59ค่ะลูกแม่
59 ลูกตัวเมียเนาะ โอเคเอามันมานะครับเด้อ
ค่ะ
ครับเอาไม่ห้อยต่อไปพี่น้องวันนี้ นี่ห้อยพี่น้องผมพี่น้องนี่ มีโค้ง กับไปบุ๋มนี่ห้อยสั้นเอาของเจ้าไม่ยักตัว
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับจักตัวของเจ้า
ครับ นี่ตัวหนึ่งไงครับ
ตัวเดียวนี่บ่
ครับแม่ม่าน
เอามาขายตัวเดียวเลย
ครับ
คุ้ยเจะของบ่
กล้วยตัวหนึ่งก็ว่าง่วงกับมาสองตัวแม่ลูก
โอ้ง่วงแล้วค่อยไปเนาะ
ครับอันนี้กล้วยเจ้าของครับนะ
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวแม่ครับแม่นางไง แม่นางใหญ่
แม่นางพี่น้อง2 ปีกว่าแม่นางทับอิหยังไปแล้วครับนี่
ครับครับครับเข้าบ้าน
ขอกบนบ้านเท่าเนาะ
ครับ
หนาเงาดีสูง125 130นะครับเนาะ
อยู่สาม
เพิ่นเอามาขายเองพี่น้องบ่ต้องผ่านในหนา
ตัวครับผม ครับแมน
บ่ต้องผ่านในห้อยในห้อยเขาจะบวกไปตั้ง3,000 5,000เนาะ
ครับแมนอันนี้ขายตรงเลยครับเนี่ย
อันนี้บ่ อันนี้ขายตรงเลยพี่น้องราคาเกษตรกรเลย
นี่ ผมมองว่าอยู่ที่49
49,000
ครับต่อคุยได้มีราคาต่ออะไรกันอยู่
เออครับครับเอาต่อได้เบอร์โทรว่าทางไหนนะเบอร์โทรเนาะ
อันนี้มีหม่องขายอยู่ มาโทษเนาะครับเนาะ
เบอร์ยังเนาะ
อ้าว
ครับ ครับ
093-650-7578
ครับเอา
ครับนายห้อยสวนมาจาก
เป็นในห้อยพร้อมบ่นี่
ครับนายห้อยสวนมาจากศรีวิไลครับ
โอ้ในห้อยสวนสีไรเนาะ
ครับผม
โอเคเบิ่งงัวไป
ครับผมมาพี่ครับมา
เบิ่งงัวให้เพิ่นพี่น้องมันแล้ว เป็นเจ้าเป็นเจ้าไปครับ เลี้ยงเองขายเอง นี่ก็ในห้อยน้อยนี่เสื่องได้บักหลาตัว ว่ามีผู้สาวนี่เขายังลูก บ่ทันมีบ่ผู้สาวมีผู้สาวมามากบ่ลูก ตัวนี้แม่นบ่
ครับตัวนี้ครับแม่ลูกนะครับ
แม่ลูกพี่น้องไอ
เขาเอิ้นซูมินทอนนะครับ
อันนี้เพิ่นจอยยังไงเนาะ
สอดเล่ได้ ครับผม
ลูกว่าไม่นลูกเล่บ่
ลูกกับลูกนี่เป็นตัวแม่ครับเนี่ย
แม่เพิ่นก็เล่ลูกผสม
ครับ ครับ
เพิ่นคือหัวขาวๆจากเนื้อหัวนี่
มันสอดซูมินทอนครับ
โอ
งัวตัวเป็นสายเลือดซูมินทอนซิเล่นะครับ
้ ครับ ครับยาวอยู่ดีเนาะ
ลูกกับลูกกับตัวแม่เลยครับงัวคู่มือเนี่ยหายากเด้ลูกตัวแม่เนี่ยอยากเอื้อนได้ยังไง
ครับครับ ฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วยาบำรุงให้เพิ่นเนาะ
จัก ครับ ครับมันต้องลำเลียงได้จักหน่อย
ครับตกน้ำเลี้ยงเอาห้องไว้เท่าไหร่
โคมนี่ครับว่าไรเราของโคมในห้อง35ครับ
35เนาะลูกตัวผู้เด้เนาะ
ครับ ลูกตัวเมียเนี่ยครับ
ตัวเมียเนาะ
ครับลูกตัวเมีย
มันมาเด้อในห้อยเด้อ
ครับผมครับผม
ครับผม ครับพี่น้องมา
ขายเสียเด็ดนี่
ท่านอบต.สพี่น้องแต่ก่อนเราเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้าน มื้อนี้มาจากตัวคุณพ่อมื้อนี้
มา6 ตัวครับ
เอาแต่ตัวได้ก่อนเนาะ
เอ้ยนี่ควายเนื้อนี่ครับ3 ตัวนี่
เอา คุยเหนือกันเนาะ เอาตัวนี้ก่อน
นี่ตัวนี้เป็นเลี้ยงอะไรนี่ แต่ว่าจะขายเสลียควายเนื้อละ หรือขายควายเลี้ยงก็ได้ว่ามันยังนี่มันก็หน้าตาดี ที่นะ
จะซื้อน้ำพอสั้นวันนี้
แมน
เนี่ยเพื่อผม <laughs> เอาเท่าใดเอาตัวนี้ท่าน
คู่นี้
ขายเป็นคู่ป่ะ
3 ตัวนี่ครับเป็นราคาเนื้อเลย
ขายเท่าใดเอา
ผมจะขายตัวละ24,500ครับ
24เนาะ
ครับ24,500
24พี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ ตัวนี้
นี่ตัวนี้
ตัวนี้
คันขายเฉพาะตัวนี้24,500ผมขาย
แล้วก็ตัวนี้พร้อม
ครับตัวนี้พร้อม
24
3 ตัวครับ24,500
24,500ต่อรองกันได้เบิดมือเนาะ
ตัวเนี้ครับ ต่อรองกันได้
เอามีตัวใดอีกบ่นี่ของ
มีการมีงานมาติดต่อแต่ว่าก็ต้องจำแนกแจกจ่ายไป
ครับ ครับมีตัวใดอีกบาทนี่
แม่ลูกนี่ครับเนี่ยแม่ลูก65,000เนี่ยครับนี่ ราคาบอกเลย
65,000 ตัวนี้เนาะพ่อเอาไปเลี้ยงนี่เนาะลู
ลูกแรกครับนี่
กแรกลูกคนตัวนี้บ่อย
ลูกแม่พ่อ
โอ้
แม่ก็รับเงินสัตว์ครับ
ลูกตัวแม่กำลังเป็นสัตว์พี่น้องนี่ผู้ใดทุนหน่อยงบหน่อยเนาะ
ครับ
ห้องไว้เท่าใดกับพ่อสอนี่
60,000 นี่ 60,000ครับ
60,000เนาะ
ครับ
ซื้อ2ใน3เนาะควบนี่เนาะ
แมน
เมื่อเราบอก มีใส่อีก
ยังตัวผู้เนี่ย รูปร่อเลย ไอ้รูปร่อเลย
บักใหญ่อีกว่านี่ อันนี้ของผู้ใดสันนี่
อันนี้ของไทยวุ่น
ของในหอยซ่าน
ไอ้พรเจริญครับนี่ พอพันครับ
บักทอกใหญ่สูง140
ครับ142นะครับ
142เนาะ
ครับ
ตัวเท่าไรเหรอพอ
ผมห้องไว้55ครับ
55โอ้กล้วยสูง142พี่น้อง 55ของพศเรา
ครับ
เบอร์โทรศัพท์บ่ทันไหนเด้เนาะ
ครับ
ศูนย์ไหน
ยังผู้แม่ลูกเนี่ย
โอ้ยังอีกอยู่
เอ้ยยัง
โอ้ยยังมาอีกอยู่เอา
นี่ กล้วยแปลกๆนี่บัน
โอ้คนก็ไปหารอซื้อมา
ราคาก็แปลกที่กัน
หามาซื้อมาจนได้เนาะเจ้าเนาะ
ครับ แม่ลูก
เท่าไหร่เอา
ลูกแรก
โอ้ครับเอาเท่าไหร่
ครับ แม่นี่45,000ครับนี่
45,000
ครับ
หมดแล้วเนาะ
แม่ลูกต่อรองกันได้ครับ
เบอร์โทรศัพท์บัดนี้
065-650-9834 ติดต่อมาได้ครับ
ครับ มันหมานเด้อพศเด้อ
อยากซื้ออยากขายอยากแลกอยากเปลี่ยนได้เบิด
ครับครับแลกเปลี่ยนก็ได้เนาะพศเนาะ
ครับได้ตกลงกันได้
ครับมันหมานครับ ซื้อในห้อยยังก็เจ้า
ห้อยแอครับผม
ในห้อยแอบ้านนี้สิ
บ้านโคกสว่างนาสวรรค์นี่แหละครับ
โอ้บ้านหน้าสวรรค์เท่านี้เนาะเบอร์โทรศัพท์
ครับผม
ครับ ครับ
065-471-4800
ครับมื้อนี้มีงัวมา3ตัว
ครับผมมีอย่างที่ต่อได้อยู่ข้อกับมีครับหลาย
อ๋อ
ครับอยู่ข้อกับมี
เจ้าไปแต่ทั้งงัวบ่
ครับผม
บ่มีควายน้ำเขาตัว
ไว้บ่มีครับมีแต่งัว
โอ้เป็นในห้อยงัวพี่น้องเอ้ย
ครับผมครับครับครับ
ครับเอาตัวนี้ก่อนนะไกลๆเท่านี้
ครับผมอันนี้เศร้าหาครับราคาเบาๆ
เศร้าหาบ่ตัวเถิกเนาะ
ครับผมเศร้าหา
สูงเมตรกว่าๆนี่แหละพี่น้องเมตร30เนาะ
ครับผม
มันเป็นบามันบ่นี่ คือลูกกระทบในหูแนวนี่
ครับบ้านเส้นออกผมอยู่ยังไง
ว่าพี่ย่างพี่เจ้าทั้งขุนเพิ่นพี่น้องเพิ่นเดียมตา ตัวนี้เอามีแต่ตัวเถิกตัวนี้ของเจ้านี่
สักอันนี้สักไงสักไงตัวนึง
ทกไงขายได้ละคือนี่คือ
ตัวนี้40กว่าครับ
40เท่าใด
43นะจากมังอยากได้
ตรง43ไม่เป็นงวดสายใดคือพันใดคือ
บามันครับผม
มามันจะพอใดกันบ่
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวบามัน
โอ้43ดิ
ครับผม
โอ้สูงเมตรร้อยเมื่อที่เขา150อยู่บ่
ครับประมาณนั้นนะครับ
ไอ้อะเนาะ ไอ้อีกตัวสุดท้ายแบบนี้เนาะ
ครับผม งัวเมีย
โอ้ได้กินฮอตกาแฟพี่น้องเอ้ย พอดีเตี่ยมาให้
เมียตัวนึง
ตัวนี้ล่ำปีที่กินหัวตะหาย
ครับกระเซ้า
หัวตะเศร้า
ครับผม
ตัวเมียเนาะนี่เนาะ
ปีไก่แล้วครับเซ้าผมเนี่ยตุ้มมายุบไปเสื้อของตุ้มนั่นได้ครับ
ก็เจ้าศูนย์เขาคนพร้อมมัน
ครับผม
ออกจากกระทบจักหน่อยนะผมว่าเนาะ
ครับครับครับ
เท่าใดเลยไม่หอยเอ๋นี่
อันนี้เศร้ากลัวครับผม
เท่าใดละเศร้ากว่า
27 27ครับ27
เศร้าเกียรติเนาะ
ผมต่อรองได้อีกคือเก่า
ตัวรองในเบิดมือเนาะ
ครับผม
เอาโอเคมันครับผม
ครับผมครับครับครับ
ว่าต่อพี่น้องอันพ่อหยังก็คือเจ้าในหอยหยัง ในหอยหยัง
พ่อเหนือ
ในหอยเหนือเนาะ
แมน
เสนอเขานี่บ่
เสนอแมน
เสนอมีจักตัวมื้อนี้งัวเจ้า
ตัวเดียวข่าว
ตัวขาวๆตัวเดียว
อีข่าวสองตัวขายแล้วตัวหนึ่งแล้ว
โอ้เพิ่นขายไปแล้วตัวนึงพี่น้อง เดี๋ยวตัวเดียวไปพายางเข้าไปเบิ่งเนี่ย มันเป็นงัวอหย่าง
เละ
ฮะคือสิแม่นเลย
โลเล่
บ่แม่นปลามันขาวอ่ะ
โลเล่
หรือไทยไง
โลเล่โลเล่
บ่ โอ้งามเพื่อนนี่ตัวเมียมีลูกมีเต้าไปเลยนี่
ยังบ่มี
ยังบ่ทันมีบ่ทันเสื่องบ่ทันยังเลยเนาะครับนี่
บ่
ในห้อยเสมอเจ้าเบื่อทั่วยัง ครับ
093-516-8093
อ๋อครับครับตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
38
38,000
ครับ
ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็มา
มาติดต่อ
ได้ตลอดเนาะ
ได้ตลอด
ทั้งเจ้านี่เป็นงัวอย่างเดียวบ่หรือทั้งงัวทั้งควาย
<coughs> รถได้ รถได้ ควาย ก็มีคือกันควายบ่ได้เอามา
เนี่ย เอาทั้งควายเอาทั้งงัวถ้าพี่น้องสิขายก็ติดต่อเบอร์นี้เนาะ
ครับ ครับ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 
มันมานะครับเด้อ
ครับ